เอ่อแต่ก่อนทำอาชีพคือเปิดร้านขายอาหารสัตว์ที่อยู่ใน อำเภอนาเชือกนะครับ ด้วยที่เรามีผลิตภัณฑ์คืออาหารสัตว์ เราผลิตอาหารสัตว์ เอ พี เอ็ม ขึ้นมาเป็นอาหารแพะนะครับ เราลงทำตลาดกับเกษตรกรรายย่อย พอเราลงไปทำตลาดเกษตรรายรายย่อย เราเจอว่าปัญหาของเกษตรกรรายย่อยจริงๆคือเรื่องการตลาดขุนแล้วเลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์แล้วไปขายที่ไหน เลี้ยงแพะแล้วไปขายที่ไหนนะครับ อาหารจะดีแค่ไหน สุดท้ายไปอยู่ที่ว่าลูกค้าไปขายที่ไหน แล้วก็ได้พันธุกรรมดีๆมาจากไหน ปัญหาของเกษตรกรคือหนึ่งอันดับแรกเลย นอกจากเรื่องการตลาดแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องพันธุกรรม พันธุกรรมคือสายพันธุ์แพะดีๆ ที่จะมาผสมกับแม่พันธุ์เขา เพื่อที่จะให้ลูก คุณภาพดีออกมา เราจึงทำมีไอเดียว่าเราต้องหาพันธุกรรมดีๆ โดยเป็นแพะนำเข้าจากต่างประเทศมาขยายฝูงทำยังไง แพะตัวละ สองสาม แสนจะไปไปทั่วถึงกับเกษตรกร เราจึงได้ทำศูนย์ผลิตน้ำเชื้อแพะแกะสต็อกโฮล์ม at mahasarakham ขึ้น เพื่อที่จะแบ่งปันพันธุกรรม โดยรูปแบบเป็นน้ำเชื้อแช่แข็ง แบ่งปันให้เกษตรกรไปทำการผสมเทียมกับแพะของเกษตรกรที่อยู่ใน หมู่บ้านแล้วก็ตำบลของเกษตรกรเลี้ยงครับ เลยเลยเป็นที่มาของ Stockholm at mahasarakham ศูนย์ผลิตน้ำเชื้อแพะแกะมาตรฐานกรมปศุสัตว์ครับ
เอ่อทำยังไงถึงได้ต่อต่อยอดมาถึงตรงนี้คะพี่
ด้วยเรามองเห็นว่าเวลาเกษตรกรเข้ามาติดต่อซื้อขายน้ำเชื้อหรือมาเรียนรู้เทคนิคการผสมเทียมกับเราไม่มีที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยส่วนหนึ่งเราก็เลยเกิดเป็น Cafe Stockholm ส่วนหนึ่งเราไว้ไว้สำหรับนั่งคุยนั่งประชุมนั่งหารือส่วนที่สองคือไว้บริการให้กับสมาชิกคนที่เข้ามาติดต่อได้มีจุดในการแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรา จะได้เป็นที่แปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากแพะแกะครับไว้ให้ ผู้บริโภคไว้ให้แขกทั่วไปได้รับประทานเมนูที่เกี่ยวกับแพะแกะอย่างเช่นที่นี่เราจะทำแพะแกะเนื้อแพะแดดเดียวแล้วก็เบอร์เกอร์แพะอย่างนี้ครับแล้วก็พวกชาบูเนื้อแพะนะครับซึ่งเราว่าเป็นอาหารที่เป็น signature ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือชาบูที่ทำจากเนื้อแพะครับ ลูกค้าจะได้เจอถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปนะครับถ้ามาเที่ยวสต็อกโฮล์มจะมีมุมมุมถ่ายรูปให้นะครับเราจะอัปเดตมุมถ่ายรูปทุกฤดูกาลให้นะครับอย่างที่วันสำคัญวันวาเลนไทน์วันรับปริญญาของของทางที่จังหวัดเรามีอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีอัปเดต มุมถ่ายรูปให้นะครับแล้วก็เมนูอาหารที่เป็นเมนูอาหาร หวานขนมนะครับแล้วก็จะมีชูครีมไส้ทะลักจากที่ผลิตจากนมแพะนะครับแล้วก็มีเมนูใหม่ๆอย่างเช่นเมนูพิซซ่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีหน้าใหม่ๆขึ้นมาอัปเดตให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของแพะแกะเราก็จะมีมุมถ่ายรูปเอาแพะมาให้ลูกค้าถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับมุมสำคัญสำคัญเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆครับ
บ้านหรือเปล่าคะพี่
การจ้างงานของเราก็จะเป็นคุณตาคุณยายที่อยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็ในส่วนของห้องครัวเราเองพนักงานที่อยู่ในร้านกาแฟเราจะเน้นเป็นคนในชุมชนและคนในหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นหลักครับเพื่อให้เกิดการสร้างงานเกิดขึ้นครับ